สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อนี้วิสุพิตานะคะ อยู่ที่วัดทวีการะอนันต์หรือว่าวัดสีชมพูค่ะทุกคนเมื่อนี้นะคะ ก็มีการเริ่มการแสดงตั้งแต่หกโมงแลงเป็นต้นไปนะคะ ทุกคนทุกคนก็เตรียมตัวนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ ทั้งด้านเวทีเครื่องเสียงต่างๆหน้าๆนะคะ เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีน้องแบงค์ค่ะ พระเอกของเราใส่ชุดสีเขียวขึ้นไปเตยค่ะว่ามันพระเอกไม่สู รอคักนะคะ น้องฉัดไม่รู้กินข้าวหรือยังไม่รู้น้องฉัด
กำลังครับ กำลังครับผม
อ๋อไปกินข้าวนะลูกนะโอ้ยลิตวนน้องคอยค่ำกันเบิดมือเบิดเว้นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้พักกันแล้วนะคะ เออเดี๋ยวพายางเบิงนะคะสำหรับเบื้องหลังอ่าของเฮาทีมงานสิงสารเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องบรรยากาศด้านหลังเวทีนะคะ การเป็นอยู่ของเฮาก็สิอยู่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง ว้าวน้องเปรี้ยว อ่าฮะ เอ้ย ดูแต่ละคนไป โอ้ยสวยแล้วมีเธอรอดคนเดียวเพราะว่าเธอแต่งเรียบร้อยแล้วคนนั้นคนอื่นไม่รอดนะคะเออน้องๆเขาไปจัดบงจัดบอกมากค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังของเรานะคะเอออยู่เป็นเป็นซอกเป็นมุ้งเป็นหลืบพี่น้องนะคะ พูนนะทางในเอามองนี่มองอยู่ของติงลี่นะคะ อ่าน้องติงลี่สวยค่ะแล้วก้อนมูนะคะ
แต่งแต่เที่ยงมันจะได้สิบ่เลี้ยว
เนี่ยแต่งแต่ก้อนมู
ยานบ่ทันหมู่เนาะ
อะไร
บ่ได้ท้าคอแหม
อ่า เออน้องเต้าน้องเต้า
หาข้อกันนะ
อันนี้ก็อยู่ใต้เวทีค่ะทุกคนก็จะอยู่เป็นช่อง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 เด้อเป็นนั้นบ่เป็นซ่องเด้อพี่น้องช่องนะคะ ทีมตลกเฮาบ่มีหม่องอยู่ก็ได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะเออ
เออหันมาหาฉันไงอีสานตัวยังไงหลายปากพัดลมโดยสุดโดยสู
เวลาแม่ข่อยขึ้นกำลังขึ้นคิว ขึ้นหน้า <laughs>
อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ
อ๋อ
ตีเด้อ
อ๋อ แก๊งนี้คือเป็นตาย้านแท้นั่งนั่งเป็นองค์ประมุขประธานอยู่ตรงกลางกึ่งกลางระหว่างพอดีเลยนี่แหม
ก็ได้เด้อ
<laughs> เอาหม่องนี้ก็ดีเด้ล่ะแม่
มักหางเครื่อง
เออ เอาเจ้ามาค้างเคียงบ่
นันเด
ใส่
เผาไว้อยู่เต็นก็ได้
หลังเจ้านันเด
ใส่คนใด
ไปนั่งเฝ้าเขาอยู่นั่นนะ
อ๋อย
อันนี้บ่
บอล่ะแม่
โอ้
แฟนไหมพี่เอ็ม
เอ้ยแม่นอยู่บ่ล่ะล่ะ
อย่าไปเสื้อเด้อ
เอาตั้งแต่คำบอกก็บ่แม่นแล้วแหม่เอาสรุปเธอเป็นเป็นลูกหรือเป็นลับซะนะ
ฮะ
เป็นลูกหรือเป็นลับ
อันนั้น
ต่อไป
เออ
ก็บ่ได้ปีกดอกแม่
โอ้ก็บ่ได้ปีก <laughs> เบิ่งทรงเธอน่าจะเป็นลูกกันล่ะเพราะว่าหุ่นเธอได้ <laughs> คันแม่นผู้นี้อีหลีสงสัยผู้นี้จะเป็นลาบแม่นบ่ ว่าแต่เสียงว้ายแล้วก็แม่นแล้วนะคะ
เช็ดผมร้อน
อืม อยู่เราก็อยู่เป็นช่องเป็นช่องอุ้ยหม่องนี้มันอยู่เลิศแฮงตกปกติบ่มีคนอยู่บ่หม่องนี้
ฮะ
อยู่
แต่ข่อยอยู่
อยู่ตลอด
เอาเตี้ย
ข่อยอยู่ตลอด
เตี้ย
เออ
เป็นตะแควนเปนอน
เออเป็นตะแคนเปนอนดีว่ะ
กว้างบักคักเลยนี่
เนาะแม่เนาะมันจังบ่ละหกละเฮเล่ร่อนเนาะแม่
มาโลดถ้าพวกเจ้ามาข่อยสิหนี
เอา คือเว้าจังสั่น
มีแต่เมื่อเช้าอีแบงไว้
<laughs> เอาผู้ใด
พวกเจ้าก็บ่สังเกตดีก็สั่นข่อยก็นั่งห่วมพวกเจ้าละตัว
เอาเธอผู้ใดน่ะนะนั่งท่าข้างนะแม่
เพื่อน
แฟนแฟน
อ๋อเพื่อนบ่ แม่นบ่เบส
แฟนเป็นแฟนกัน
การุณ อุ๊ยใส่สุดเขียวขึ้นไปมือแรกข้อยว่าพระเอกใหม่ทางใดมาวะเอาคือหล่อแท้บัดใดแม่นน้องแบงค์
แต่ว่าจะให้แต่ว่าจะให้ร้องขึ้นเด้อเพลง
อุ้ย <laughs> บ่เป็นหยังบ่ต้องร้องก็ได้ฉันเอาหน้าตาไว้ก่อนเออแต่ปานนั้นก็ได้หลายบาทเติบอยู่เนาะแบงค์เนาะเออ ฉายาผัวตลกแต่ว่าแม่นบ่บู้นี่
เมีย
บ่แม่นแม่นบ่
บอบ่แม่น
โอ้เป็นเพื่อนตลกโอ้
เป็นเมียตลก
เออเป็นเพื่อนเพื่อนกันก็ใส่กระจกร่วมกันได้เนาะน่ะเนาะ
เมียไม่ใช่ตี
เออ <laughs> อะไรนะคะ โอ้น่าเข้าได้อันนี้น้องโบหลวยนะคะเป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงของพระเอกของเราน้องนุกเกอร์นะคะทุกคน เออเออนี่ล่ะนางเอก เอ็ม วี น่ะเธอ <laughs>
แสดงเป็นวิญญาณบอก
เออ เฮฮาปาร์ตี้อยู่ข้างในเขาเจ้าเฮฮาอย่างดีพี่น้องนะคะเออสร้างสีสัน
ที่อยู่ในเต็นท์เด้อ
เอาแม่นบ่แม่
แต่เบื้องหน้าอีหารถปูดผู้อยู่
มันเป็นหยังล่ะ <laughs> เออ
มันเว้าดูเขาก็เลยหนีจากมัน
บ่ <laughs>
มันเป็นน้ำหนาอีหาเหรอ
อืม มาฝั่งนี้นะคะกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มน้องไนท์น้องดนนะคะ แดนชายของเราค่ะ แดนซ้ายเนาะ แม่นบ่ แดนซ้ายแถมเนาะ
ด้านซ้ายกินเสียงหวาน
<laughs> มือคือพ่อมืออยู่รถอะนะ อยู่แล้วแล้วมันพากันกรีดว่าสันพลังชายแท้นะคะทุกคนเออน้องก็สิอยู่นี่ล่ะระหว่างนี่ผู้ใดมาหาน้องก็ตรงกันกับจอพอดีเด้อทุกคนเด้อนะคะ เออจังสิบ่ได้ถามหากันยากนะว่าอันที่อยู่น้องไหนอยู่ตรงไหนนะคะอยู่หมองนี้เด้อเออตรงจอพอดีค่ะ อันนี้น้องอะไรคะนี่น้องอะไรนี่น้องอะไร น้องบอลนะคะน่ารักกุ๊กกิ๊กเนาะสู อันนี้ก็เพื่อนกันเด้เนาะนี่เนาะเพื่อนกันเนาะเออ เพื่อนกันเด้เนาะชื่ออะไรคะเฮ้อน้องปิ๊กนะคะ อ่า น้องปิ๊กไปยังจำอันน้องๆแดนเซอร์บ่ได้สุคนเด้หรือจักไผเป็นไผสวัสดีครับ สวัสดีครับชายแท้ครับอ่าชื่ออะไรครับ น้องโอมเออข้อยก็จำบ่ได้ อันนี้น้องอะไรคะ
น้องปอน
น้องปอนแล้วก็น้อง
ว่า
เอา
น้องพอกน้อย
เอา ซื้อซื้ออีหลีบ่ซื้อว่าหวก
ซึมซึมบูม
อ๋อ น้องบูม อ๋อไผล่ะตั้งชื่อว่าหวกน้อย
อันนี้ซื้อซื้อในวงการ
เตี้ยขอที่มาคำว่าหวกน้อย
โอ้ยมันจะได้แล้วแหม่
เป็นหยัง เตี้ย
ตัวจังได
อันเขาเจ้าเป็นหยังคือเอิ้นหวกหน้าคือหวกบ่
เอามามาอยู่ในบวกน้ำ
โอ้
มาอยู่ในบวกน้ำ
โอ้เขาเจ้าก็เลยว่า เออ นะคะ
น้อยเสียงอีสาน
หวกน้อยเสียงอิสานโอ้ยเป็นตาอยู่ไว้ข้างในบ่เคยย่างเข้ามาทางในจักเที่ย
สะดวกค่ะเขาออกง่าย
เออ เลิศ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 อ่า ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นน้องก้องนะคะ <laughs> น้องก้องภพครับนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นหมอลำแม่ลูกอ่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วนะคะ
รับเชิญดิ
นี่ฝั่งนี้ก็น้องๆนะคะ ทุกคนอยู่ในเต็นท์สีเขียวเขียวสีฟ้าฟ้านี้นะคะ กลุ่มโอ้อจอแอแจ๊ะนะคะ จะอยู่ตรงนี้วิก็จะแต่งหน้าตรงนี้ค่ะทุกคน น้องฟอร์ดสิทธิชัย น้องเวฟชินวัฒน์นะคะ น้องฟอร์ดนี่อยู่ใกล้แม่ตลอดเลย แม่ผมอยู่นำได้บ่แม่ผมอยู่นำได้บ่ซุมื้อ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ